อ้าวกูได้ด้วยวะ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้เรามาอยู่เกม Call of Duty กันอีกแล้วนะครับผมและ วันนี้เรามาอยู่กับปืน Season Pass ปืนแรกนะครับผมนั่นก็คือปืน PPSH นะครับผม สี่สิบเอ็ด นั่นเองปืนนี้ปืนเดิมเย้ โอเค เราไปอยู่กับปืนนี้โอ้รีบทับหน่อยเร็วหน่อย ก็สำหรับ ปืน พี พี ขอเรียกปืน พี พี เฉยๆแล้วมันดูเท่ดี กระบอกนี้ผมซึ่งมันเป็นปืน เอส เอ็ม จี กระบอกแรกของ Season Pass ที่สามนะครับผม ซึ่งจุดเด่นมันก็คือ fire rate นะเว้ยผมมองว่า fire rate มันเร็วมากแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะเร็วเท่าอันนี้หรือเปล่านะ ไอ้ Mac A Mac สิบ อ่ะ เออ ผมมองว่ามัน fire rate มันค่อนข้างไวแล้วก็ปืนก็คุมไม่ยากนะครับผมแต่ก็ยิงสนุกดี และมันเป็นปืนกระบอกเดียวนะผมที่ผมไม่ใช้แม็ก reload ไวเว้ย ปกติเนี่ยผมจะใช้แม็ก reload ไวเพราะว่ามันได้ reload ไวแต่ว่าผมมองว่าปืนเนี้ยแบบเป็นแม็กกลมอ่ะมันเท่เว้ยดูดิ เนี่ย ผมมองว่าแม็กกลมมันเท่เว้ยเนี่ย ผมเลยไม่ใช้แม็ก reload ไวเว้ยมันแบบแม็ก reload ไวมันมันสั้นแล้วก็มันจะเสียกระสุนนะผม ถึงจะเป็นแม็ก reload ไวไออันสุดท้ายก็ได้แค่ห้าสิบนัดนะผมเพราะว่าแน่นอนว่าแม็กกลมมันต้องเก็บกระสุนได้เยอะกว่านะ ก็ดีครับผมซึ่งบิวผมจะใช้นะผมมันจะเป็นบิวนี้คือบิวนี้มันหน้าตาคล้าย Tommy gun มั้ยเออถอดจุกออกอ่ะ มันก็คือคือกันนะนะ สวยดีอ่ะผมชอบนะ ซึ่งจริงๆก็ไม่ต้องใส่จุกก็ได้นะถอดจุกออกไปใส่เลเซอร์หรือไปใส่ dot ก็ได้ผมชอบสูตรเล็งปืนนี้ด้วยคือน้อยปืนมากเลยนะที่ผมจะชอบชอบสูตรเล็งอ่ะ สูตรเล็ง standard มันนะครับ ผมว่ามันมันชอบมากเลยนะว่าปืนนี้ผมน่าใช้บิวนี้มั้งเดี๋ยวลองเปลี่ยนเปลี่ยนบิวไปด้วย ก็มีแล้วแล้วก็มีดใหม่ เป็นอาวุธใหม่เป็นอาวุธของอันนี้ผมไม่ใช่ไดเมลีเนี่ย ซึ่งมันโกงมากเว้ยถ้าเกิดเอาไปเล่นโหมดซอมบี้คือมันโกงมากนะหลายคนน่าจะรู้ไม่รู้ว่าตอนนี้มัน nerf ไปยังนะ คือเวลากดคลิกซ้ายมันจะยิงคลิกขวามันจะแทงใช่ไหมคลิกซ้ายยิงมีดเนี่ยมันแรงมากถ้ายิงพวกบอสคือแบบ damage มีดไม่ up คือ damage มันพันหนึ่งเลยนะถ้าเกิด up นี่ยิงแรงมากผม คือมันเป็นมีดที่แบบมีด bug ของเกมเลยก็ได้ว่าได้ผมยิงบอสแรงมากๆในโหมดซอมบี้ โอเคนะ ซึ่งผมจะพกไปด้วยเพราะมันเท่ดีนะผม แค่นั้นเองนะ ส่วนบิวที่ผมจะใช้สำหรับวันนี้ก็คือบิวนี้นะผมพูดอีกแล้วนะโอเคแล้วไปดู Battle Pass กันนะผมดูผ่านมาหลายวันมากแล้วผมสำหรับ Battle Pass ซีซั่นที่สามนะ มันเริ่มที่ห้าสิบห้าวันป่ะตอนนี้สี่สิบเจ็ดวันแล้วผมยังไม่ได้ปืนกระบอกที่สองเลยครับผม sniper กระบอกนี้เหลืออีกแปด tier เนี่ยคิดสภาพดูว่าผมจะ โอ้โหจริงๆก็ไม่อะไรมันมีกลับไปเล่น Seven Days to Die ผมมีอีกหลายคลิปเลยยังไม่ได้ตัดนะ เดี๋ยวลง Call of Duty ก่อนโอเคนะ ยังไม่ได้เลยผมปืนใหม่แล้วก็มานั่งเก็บเวลปืนนี้ก็โอเค เราไปดูกันในเกมของสำหรับปืน พี พี เอส พี พี แล้วกัน พี พี เอส อะไรวะ พี พี เอส S S H นะผมสี่สิบเอ็ดนะกระบอกนี้นี่เองนี่เอง
Team deathmatch.
เอาแหละโอ้ปืน โอ้โหเป็นไงสวย อะ
Show 'em how the C I A does business.
แล้วก็มีด จิ้วเก็บได้ละเก็บไม่ได้อะเนี่ย fire rate ปืนมัน ดูมันไวมากแต่ผมว่าน่าจะน่าจะช้ากว่าแม็กเทนนะ อืม ผมว่าน่าช้ากว่าแม็กเทน นี่คือแมตช์แรกนะผม first in first time นะผมเดี๋ยวดูดิว่าจะกากหรือเปล่า นี่แมตช์แรกของวันนั้นแล้วตีสองแล้วด้วยเนี่ย หนึ่ง สอง สาม
Pulling ahead. Working. We're behind. We've taken the lead.
โอ้โหหันขึ้นข้างบนไม่มีใครมีเพื่อนตัวเอง เหี้ยเอ้ยแม่งยิงตีนกู แต่เสียงหนึ่งผมไม่ใส่ reload ไว้ก็คือ มา reload ช้ามากเลยนะ อยากยิง โอ้บอย no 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 นั่นไงผมว่าแล้วเขาต้องมองฝั่งนู้นครับผมคนเดิม คนดีคนเดิม อย่ายิงไม่เห็นไม่เห็นจงไม่เห็นค่าจงไม่เห็นค่าโอเค เฮ้ยตกใจ เอาคนเดิม เราไปที่ไหนเราก็เจอกันนะ อย่ามีแทงแบบยิงแต่คนนะฟิว คนเดิมอีกแล้ว What the fuck ลงมาอย่างงี้มันจะไม่ทันตั้งตัว หนีนะ นี่ฮะ โอ้โหแก๊สแก๊ส ปิ้ว ปิ้ว แก๊สอีกแล้ว
Hostile spy plane established overhead.
แก๊สอีกแล้วแก๊สทุกที่ทุกเวลาออกแก๊สนั่นเดิมมันยังไม่หมดอีกเหรอ เออ กู จมูกจะพังใช่ไหม แก๊สอีกแล้ว แก๊สหุงต้มแก๊สหุงต้ม เฮ้ยกูเกลียดแก๊ส
Enemy spy plane inbound.
แม่ง เอ้ยมันมันเดินไม่ออกอะ เมื่อกี้กดฮิวไม่ได้อะไอเข็มยังคูดาวอยู่ เอ้า โอ้โดนตัวเองอีกเออเอาเข้าไป ไอ้นี่โทฟี่ตัวเองพังอีก
Call. Hostile air patrol.
Your strafe run has been eliminated.
Enemy counter spy plane inbound. Enemy spy plane inbound.
Napalm strike awaiting orders.
มันจะมีแก๊สไหมโดดไปหนึ่งสองสามไม่มี
Victory's close. Make the C I A proud.
One of your trophy systems has been destroyed.
โอ้ยเกือบได้
Time's against us.
โอ้
Bring this home.
ไม่ตาย
Mission area secured.
โอ้เป็นแบบแรกที่ดุเดือดมาก
You made J S O C proud.
We've taken the win. Hardly comes as a surprise.
อ้าวกูได้ด้วยวะ เย็ดแค่ คนอะไรหล่อเท่หล่อเท่สุดๆไปเลยอะโอเคเออไปเดี๋ยวลองเปลี่ยนวิวเล่นๆดูนะ
แกงมาก
โอ้ย Nuketown ทำไมมีคนชอบ Nuketown ผมเกลียดอะไม่ชอบเลยแล้ว map hardpoint ด้วยครับผม เรายังไม่ลืมนะผมทุกปืนคือ sniper ไว้นี่อ้าว what อ้าวทำไมกูไม่เกิดอ่ะ
Capture the objective.
นี่ทุกปืนคือ sniper ผมเอา perk นั่นมาที่มันเป็นการ์ดที่มันสามารถแต่งของแต่งได้ครบทุกชิ้นนะผม แล้วก็สร้างปืนนี้ขึ้นมาปืน sniper แล้วก็ลองเอา reload ไวมาด้วยนี่ ทุกปืนคือ sniper เว้ย เชื่อผมแล้วดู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 ไอ้จุด scope อะ เป็นไงโคตร gravity อะ ดูดิจะรุ่งหรือเปล่าแล้วผม concept ผมเอาทุกปืนมาเป็นปืนไร้ประโยชน์ ถึงแม้จะโดนเพื่อนด่าก็ตามผม <laughs> ยากว่ะ
The hard point. Enemy spy plane in.
โอ้โห
Hard point lost. Hard point locked down.
อะไรวะ
Hard point contested.
What
Hard point identified. Hard point is secure. Contesting hard point. Hard point lost. Hard point locked down.
โอ้ ยมันย้ายจุดเกิด
Hard point contested.
ไอ้ เชี่ยตกใจ
Hostile spy plane established overhead.
แม่งโผล่มาหน้าตะโขบแล้วคูณสามไม่เหี้ยหัวใจจะวาย
Hard point.
โอ้อะไรครับเนี่ย
Hard point locked down. Hard point contested. Hard point located. Hostiles have captured the
ไอ้แม่งเอ้ยโยนได้ไงวะ
We've lost the hard point.
ใครตาย ตายได้ไง บอกเรามาที
Hard point identified.
เฮ้ยมีคน ข้างบน
Hostiles have captured the hard point.
ไอ้หนู ทำเพื่อนเฮ้ยเป็นไงแล้ว มีช่วยชีวิต ถึงจะนายจะไม่รู้ว่ามีคนช่วยชีวิตนายนะแต่จำไว้ว่าเราเป็นคนช่วยชีวิตนายจากการแทงข้างหลังเลยนะ
Hard point located. Hostile spy plane established overhead. Hard point locked down.
Napalm strike awaiting orders.
Enemy cruise missile launch detected.
คุณพี่สายไอ้นี่เป็นคุณพี่สายปิดปริบปริบปริบ
Enemy spy plane inbound. Multiple hostile spy planes detected.
เฮ้ยอีกแค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
We've lost the hard
แต่ทำไมแสนไกล โอ้โหจอมันจะสั่นอะไรนักหนาวะ
Hard point contested. Hard point lost. Hard point locked down.
เออจบแล้ว ผมสำหรับอันนี้มาดีเนี่ยผมสองแมตช์เท่านั้นโอ้โหสุดยอดเลยปืนนี้สำหรับ พี พี น้องพีขอเรียก พี พี เฉยนะโอเค สำหรับ พี พี ผมก็จะจบไป พี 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 เอส พี พี เอส เอช พี พี อะไรสักอย่างนึงขอเรียก พี พี แล้วกันนะครับผมสำหรับจบไปเลย ปืนกระบอกที่หนึ่งของ season pass ผมสำหรับใครชอบก็ ฝากแล้วกันแล้วกด subscribe ให้ผมด้วยนะผมส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ถามว่าตีสองห้าสิบอยากนอนไหมครับผมยังไม่นอนผมขออนุญาตไปฟาร์มไม่ได้พาร์ทต่อนะผมดูนะครับผมโอเคตัวนี้ บ๊ายบายครับผม